สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง perspectiveflow ของเรานะครับ วันนี้เรามีมุมมองแฟนมวยชาวต่างชาติมานำเสนอ บอสชาตรีบอกถึงรถถัง พี่อยากบอกยูนะ อย่าคิดว่ายูมีเงินเยอะแล้วทำอะไรก็ได้ ยูยังมีโอกาสอีกมากมาย คำพูดจากบอสชาตรีถึงรถถังจิตเมืองนนท์ จากเพจ Facebook วิศวะนักเดินทางนะครับ ได้ออกมาโพสต์ถึงคำพูดของบอสบอกถึงรถถังว่า เฮ้ยรถถังคุณอายุยังน้อยนะ คุณยังมีโอกาสมากมายในอนาคต คุณควรมีวินัยในตัวเองมากกว่านี้ ซึ่งเหตุการณ์ที่บอสชาตรีพูดถึงรถถังแบบนี้ มาจากกรณีที่รถถังนั้นไม่สามารถลดน้ำหนักไปชกกับคุณเดนิสได้ แล้วทำให้รถถังนั้นมีน้ำหนักเกินมาประมาณ 6 ปอนด์รวมกับค่าน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากสำหรับนักมวยระดับสูง เพราะว่ารถถังนั้นมีค่าตัวถึง 10 ล้านบาท หรือบางมุมมองบางคนเขาก็บอกว่ารถถังเนี่ยไปถึงกับลูกรักบอสชาตรีเลยนะ ควรทำให้มันดีกว่านี้หน่อย หลังจากเรื่องนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีแฟนมวยชาวต่างชาติ เข้ามาแสดงมุมมองหลากหลายมุมมองต่อเรื่องนี้ ทั้งต่างชาติทั้งชาวไทยไปฟังกันเลยครับ ว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากมุมมองแรกเลยนะครับ ไอ้น้องดูซูเปอร์เล็กเป็นตัวอย่าง ถ้าขาดวินัยอย่างนี้ต่อไปไม่มีใครเชื่อเราหรอก ค่าตัวมากที่สุดของประเทศไทย นี่หรือนักมวยซูเปอร์สตาร์ ผมไม่ได้ดีหรือชม ผมไม่มีส่วนได้เสียกับคุณ แต่ผมมีส่วนได้เสียกับคำพูดของบอสชาตรีครับ สู้ๆ มุมมองต่อมาครับ นักมวยส่วนมากรวยแล้วเหลิง มีให้เห็นตัวอย่างนะ รถถังอย่าทำตัวอย่างที่ร้องไห้บนเวที อย่าหาทำอีกแล้ว ถึงวันที่ไม่มีใครชอบมันเสียดาย เวลาเสียชื่อเสียงตามมาอีก ชีวิตอับเฉาเลยนะ จะบอกให้ตนเตือนตนดีที่สุด ว่าอย่าอวดเก่งอย่าทะนงตน มุมมองต่อมาครับ ข้อเสียของคนไทยพอรวยก็อยากเสพสิ่งที่หามาไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนั่นเขาหามาแลกมาดูนักมวยหลายคนในอดีตดูแลทรัพย์สินไม่เป็น ทำเถอะถ้าสบายใจแต่ยังหาเงินได้ก็รีบหาเงินก่อน มองต่อมาครับ คนไม่เคยมีร้านเดียวก็สุดแล้วครับ นี่ได้มาตั้งหลายล้าน คงคิดว่าชีวิตนี้ใช้ไม่หมดแล้ว คงสุดเขาแล้วก็ปล่อยเขาเถอะครับ นักมวยเก่งมีเยอะมากในไทย ค่อยๆขยับไปครับ มุมมองต่อมาครับ รถถังถ้าจะเลิกก็เลิก เพราะมันเป็นตัวของตัวเราเอง อย่าไปเจ็บตัวมาก โซดาเจ็บมากมีมาก ก็พักครับ สุดยอดรถถัง คนไม่เคยต่อยมวยไม่รู้หรอกครับ ประสาทเสียจริงๆนะครับ มุมมองต่อมาครับ ขอโทษนะรถถัง คนใต้ยังเชียร์ แต่จะขอติหน่อยนะ ประมาททะนงตนเองว่าเก่ง ปล่อยตัวไม่ดูแลร่างกาย ถือว่ามีเงินเที่ยวออกรายการโน่นนี่แล้วเป็นไงล่ะ พอเอาเข้าจริงๆ อะไรๆก็ไม่ผ่าน อายุยังน้อยหาเงินได้อีกนานนะ คนใต้เชียร์อยู่สู้ๆ มุมมองต่อมาครับ อย่าคิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้ ถ้ายังรักอาชีพนี้อยู่ให้ตั้งใจ แต่ถ้ารวยแล้วยังไงก็ได้ เชิญไปทำตามใจที่ชอบ คนที่เขาใส่ใจในอาชีพนี้และคนที่จะให้ความช่วยเหลือทุกๆคนเขาดูออกว่าพวกคุณมีกำลังจะทำให้เขาเริ่มไม่ใส่ใจในอาชีพเพราะรวยแล้ว มุมมองต่อมาครับ ผมเฝ้าติดตามเขามานานนะตั้งแต่วันศุกร์ได้แชมป์จนถึงวันเขาหลงระเริงไปกับความบันเทิง และผมก็คิดว่ารู้สึกว่าจะรวยแล้วคอแข็งเริ่มไม่ใส่ใจในการดูแลตัวเองติดสอบหนักเหมือนข้างความบันเทิงมากกว่า และวันนี้ก็มาถึงปกติทำไมหนุ่มๆนักมวยที่เป็นแชมป์จะแพ้บนตาชั่ง และวันที่เราผิดก็มาถึงจนได้ เป็นเรื่องที่เศร้าใจ จบข่าว เนื้อย่างยื่นคอหน้าให้เขาต่อยแล้วกัน โอกาสร่วงมีเยอะมันไม่เหมือนเก่าแล้ว มุมมองต่อมาครับ สมัยรถถังอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์ซ้อเอเคยพูดไปว่ารถถังเป็นคนที่ขี้เกียจซ้อม แต่เพราะว่ารถถังมีพรสวรรค์ เป็นคนแกร่งโดยธรรมชาติที่ผ่านมาก็เลยชนะ แต่อย่าประมาทคุณต้องหมั่นฝึกซ้อมให้มันมากหนักกว่าคนอื่น เพราะทุกคนจับตามองคุณอยู่ อายุยังน้อยรถถังผม FC มานาน ผมอยากเห็นคุณตั้งใจมากกว่านี้ มุมมองต่อมาครับ มวยสมัยนี้ดังไวรวยไวครับ ถ้าเก่งและมีวินัยคุณพ่อผมชกหลายไฟต์แต่ไม่ดังไม่รวย พอแกเป็นนักมวยรุ่นเก่า แกพยายามปั้นให้ผมเป็นเหมือนแก แต่ผมไม่เอาเพราะเห็นวงเวียนของนักมวย แกเสียไปนานแล้ว แต่ก็ภูมิใจที่มีพ่อเป็นนักมวยและมีชีวิชาติดตัว มุมมองต่อมาครับ รถถังจำไว้นะครับ บอสชาตรีเคยสอนเตือนสติแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมนะครับ คนใต้ด้วยกันคุณเป็นแชมป์อยู่เข้าคนเข้าหาเยอะ แต่พอเวลาเสียแชมป์จะมีสักกี่คนที่จะเคียงข้างคุณเป็นกำลังใจให้ครับ FC จากนครศรีครับผม มุมมองต่อมาครับ อยากให้ดูบัวขาวเป็นตัวอย่าง นั่นเขารวยระดับหลายร้อยล้านมากกว่ารถถังเป็นสิบๆเท่า เขายังไม่ปล่อยตัว เขายังฟิตตลอดซ้อมหนักเสมอ จนอายุ 40 กว่าเข้าแล้ว รถถังแค่ 25 ปีเอง แค่ไม่กี่สิบล้าน อนาคตเองยังมีอีกยาวไกลไอ้น้อง เวลาที่เหลือเงินทองเองจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงจนหมดตัวก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วล่ะ อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีตให้ลูกหลานฟังเท่านั้น มุมมองต่อมาครับ ผมชอบดูเวลารถถังชกนะ ชกแบบได้ใจคนดูมากๆ แต่พอได้แชมป์แล้วเราก็เห็นตามสื่อต่างๆ เขาใช้ชีวิตเหมือนนักมวยที่แขวนนวมแล้วอย่างนั้นเลย ไม่เหมือนนักมวยที่ต้องซ้อมและฟิตร่างกายให้พร้อมไว้เสมอตลอดเวลา เพื่อรอป้องกันแชมป์ หากข้อความนี้อ่านแล้วไม่ถูกใจใครขออภัยด้วยครับ แค่มุมมองของคนที่ชื่นชอบน้องรถถังนะ มุมมองต่อมาครับผมจะบอกให้คุณนะคุณชาตรีอดีตมวยไทยที่ดังๆมีเงินแล้วชอบหลงตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวผมเห็นมาเยอะจากโจและมีเงินแต่ก็ไม่ทุกคนนะบางคนเขาก็มีระเบียบวินัยรู้จักตัวตนเองอยู่ตลอดสิ่งที่คุณชาตรีพูดมันถูกต้องนักมวยควรจดจำไว้มุมมองต่อมาครับเขาอาจจะพอกับความแค่นี้แล้วไปหาความสุขกับสิ่งที่เขาชอบก็เป็นเรื่องของเขาคนที่หวังดีแบบไม่มีผลประโยชน์ก็คงเป็นแก๊งเตะบอลบอสเองนี่ตัวดีเลยไอ้ถังเองทำเงินจะทำแบบนี้ไม่ได้นะบอสลงไปเยอะละแม่นบอส่วนคนดูก็ดูฟรียังจะไปวิจารณ์เขาแบบโชว์พาวอีกเวลาซ้อมเหนื่อยชิบหายเตะบอลสนุกกว่าจริงนะเป็นเพื่อนคุยกันหนุกหนานในค่ายมวยคนละแบบเอาที่เรามีความสุขกับมันแล้วไม่เดือดร้อนใครตรงนั้นคือที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วมุมมองต่อมาครับหลงทางไปกับวงการมายาที่หอมหวานต้องโดนแบบนี้ถึงจะจำหน้าที่นักมวยคือซ้อมมวยเราต้องกลับมาคิดแล้วล่ะว่าเราอยู่ได้มีเงินทองมีทุกอย่างเพราะมวยไม่ใช่วงการมายาลองวันไหนไม่ดังไม่มีเงินจะมีที่ไหนเชิญไหมบอสพูดถูกสำคัญที่สุด มุมมองต่อมาครับนี่ละผมเคยคอมเมนต์ไปเตือนครั้งหนึ่งแล้วว่าบอสชาตรีเขามองอยู่และรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับรถถังเด็กรุ่นหลังที่ไม่เคยมีประสบการณ์คนรุ่นก่อนๆเขารู้เพราะเคยผ่านมาอย่างไหนที่จะไปได้ดีกับอย่างไหนที่ดังแล้วร่วงเลือกเอาครับ มองต่อมาครับนักกีฬาอาชีพบางคนรายรับต่อแมตช์มากกว่านี้เขายังรักษามาตรฐานระดับฝีมือความเก่งจนถึงขนาดอายุที่พร้อมจะหยุดอาชีพในนักกีฬานั้นถึงเวลานั้นเขาเป็นตำนานทั้งฝีมือระดับความรวยชั้นเศรษฐีแต่ถ้ารถถังเพียงอายุเท่านี้ยังรักษาระดับมาตรฐานไม่ได้แชมป์คุณอยู่ไม่นานความนิยมจาก FC ไม่นานก็คงหมดไป สำหรับมุมมองแฟนมวยชาวต่างชาติในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นเพียงมุมมองบางส่วนของแฟนมวยชาวต่างชาติเท่านั้นไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นมุมมองทั้งหมดของพวกเขาได้นะครับขอบคุณสำหรับที่รับฟังครับและท่านผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับการที่รถถังนั้นไม่สามารถทำน้ำหนักตัวให้เข้ากับเดนิสได้และบอสชาตรีก็พูดเตือนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณครับ